อุ้ยอุ้ยน่ารักจังเลย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาเขามาท่านได้จับจับ
เอา
คุณ
เอาเอาสายส่อง
สะท้อนใจน้อง
อุ้ยสุดก็ตะหักแท้
ของไม่แล้วล่าสุดของไม่แล้ว
เออ อ่า โอ้ยมือนี่เป็นตา
นี่ที่วัดบางกระทุมค่ะ
เออ
ทำให้
ทำให้
เออ
ผู้บ่าวเมืองน้อง
โอ้ย
อายซึ่งลืมน้อง
ศิลปินร้องไม่แล้วพี่น้อง
น้องเป็นสาวคอน
กัน
ยังบ่เคยมี
แมนบอกแฟน
น้องเป็นสาวคอน
เอา โอ้ยอันนี้ก็ว่าปากนี่นี่ก็ได้เอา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 
เออ
วันไหนยิ้ม
เอาเอาลุงซิมลุงซิมซิมซิมจับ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 
พี่น้องมาแล้วเด้อนางเอกเขาเป่าเขากลุ่มเด้อนางเอกหน่อยมาแล้วจ้า รีบเข้ากลุ่มเลยนะคะ
เออ เออ เอา
อ๋อลองเพลงเลยเด้อล่าสุด
เนาะ
อืม
นะโมตัสสะนะโมตัสสะก่อน
อ่ะ เออ
อ่ะเออมาสวยๆครับ
เออตะหักตะหัก
ฮะบอกไม่ถ่ายแล้วล่าสุด มาเด้อ
อ่า
มาเด้อผู้ใดสิมาสารคาม
อ่ะ เออ
โอ้ยเนาะ
มาเลยค่ะ
เออ
ขอบคุณค่ะก่อน
จ้า
จ้า
ขอบคุณค่ะค่ะ
อาจารย์ซื้อจ้าแห้งๆจ้าแห้งจ้าหวานหวานๆกันหน่อยเร็วๆจ้าหวานหวาน
ร้อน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  เอาจ้าก่อน ขอบคุณค่าก่อน ขอบคุณค่าก่อน
จ้าเออ
เอาลูกกินได้
เออแล้วเดี๋ยวขนม
ลูกกินได้แล้ว
เดี๋ยวเนื้อกินแล้วว่าเอาฮอนไหมแล้ว
ๆเอาเอาเอาอีกละโชว์สเต็ปอีกละโชว์สเต็ปเลยอ่ะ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 
เอาสิ
เอ๊ะ
โอ้
เอ๊ะ
ตายกินไหม
อ่าพี่ตีมิก อยู่ล็อกตัวเองหน่อยนะลูก
คนไหนน่ารักนะเนี่ย
มาทายกินนี่น้อง
คนไหนน่ารักเนาะ
นี่นะเอ้ย
เออเออ
โอ้
เออ
โอ้หมดจังไหนบอแมนไอศครีมได้น่ะ
เอาอีหลาที่ได้สลูก
กินด้วยกินด้วยกินด้วยลุงกินด้วย
เออแมนไอศครีมเลยลูกบอแมน
เออ เออ
ไม่ใช่ไอศครีมปูอัด
มันไม่ใช่ไอศครีมนะ
แซ่บปะจ้าแซ่บปะ
จวงแล้วสิกินเขาเขาปล่อยไข่มดแดงมาแล้วเนี่ย
แซ่บปะหนอแซ่บปะหนอแซ่บปะหนอ
เออเขาเขาเดินมาเลยเด้
ปล่อยมาแล้วแต่ว่า
คือไปตาแซ่บ
ไม่ไม่
ไปที่เมืองไปตะเข้มกัน
แซ่บปะ
ไม่ยังไม่ค่อย
ปล่อยเอาไปเขาปล่อยมาแล้ว
อุ้ยดูดูดู
เอ้าทำไมไม่ค่อยเอา
จ้า
เราบอกให้เอาไปเขาปล่อย
อ่าอ่า
เจ้ากับกบสู้ใช่ไหม
เอาขอโทษ ขอโทษขอโทษขอโทษจ้าขอโทษขอโทษอยากได้อันปากก็ซื้ออยากได้ปากก็เลยนั่นเออเออ
แสงจันทร์ฉาย
โอ้ก็จับ มิตาทีมิตาทีมิตาทีอาปากใช่ไหมเอ๊
เออ
เอายิ้มหวานยิ้มหวานทำไงยิ้มหวาน
สวย หนูเป็นคนสวย
เอาคันแขวคันแขวทำไงคันแขวคันแขวเออคัน
เนาะ
แก
อันแข
แขว
เอ้ย
เอาน่ารักทำไงน่ารัก
ว